เจ้านายพระองค์ไหนชอบดื่มสุราถึงขั้นรัชกาลที่สี่ทรงออกพระโอษฐ์ว่ามักทรงเมาอยู่โดยมาก การบริโภคสุราเป็นเรื่องที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน ไม่เพียงชาวบ้านร้านตลาดแต่ยังรวมถึงเจ้านายและเหล่าชนชั้นสูง ซึ่งในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อาจไม่มีเจ้านายพระองค์ใดขึ้นชื่อเท่ากับ กรมหมื่นถาวรวรยศและกรมหมื่นอลงกตกิจปรีชา ที่ทรงดื่มหนักจนครองสติสัมปชัญญะไม่ค่อยอยู่ ทำให้รัชกาลที่สี่ทรงออกพระโอษฐ์ว่ามักทรงเมาอยู่โดยมาก กรมหมื่นถาวรวรยศและกรมหมื่นอลงกตกิจปรีชา เจ้านายผู้ชื่นชอบการดื่มสุรา พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นถาวรวรยศและพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอลงกตกิจปรีชาทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงนิยมบริโภคสุราอย่างยิ่ง ความข้อนี้รัชกาลที่สี่ทรงทราบดีจึงทรงออกประกาศหัวข้อ ประกาศห้ามมิให้เฝ้ากรมหมื่นถาวรวรยศ และกรมหมื่นอลงกตกิจปรีชาที่วัง นอกจากผู้เป็นกรมขึ้น มีเนื้อความดังนี้ จัดย่อหน้าใหม่โดยผู้เขียนบทความ ประกาศให้ส่งต่อต่อไปในข้าราชการในพระบรมมหาราชวังทุกหมู่ทุกกรม ว่ากรมหมื่นถาวรวรยศกรมหมื่นอลงกตกิจปรีชาเมื่อเสด็จอยู่วังมักทรงเมาอยู่โดยมาก เพราะฉะนั้นเว้นเสียแต่คนในกรมฝีพาย และเกณฑ์ขาดกวาดสนามซึ่งเป็นกรมขึ้นกรมหมื่นถาวรวรยศได้ทรงบังคับบัญชาอยู่ และกรมแสงปืนและช่างในกรมแสงซึ่งกรมหมื่นอลงกตกิจปรีชาได้ทรงบังคับบัญชาอยู่นั้นแล้ว ห้ามอย่าให้คนอื่นนอกนี้ไปเฝ้าที่วังด้วยธุระใดๆก็ดี ถึงจะมีผู้มาบอกว่ารับสั่งให้หาก็อย่าให้ไป ให้คอยเฝ้าเอาเมื่อเสด็จเข้ามาในพระราชวังนี้เถิด อย่าให้ไปเฝ้าที่วังเลยเพราะไปพบเสด็จกำลังเมาอยู่เกลือกจะทรงกริ้วด้วยเหตุอันมิได้ควร และจะทรงเตะถีบชกถองทำการเกินเกิน ถ้าแต่เหตุนั้นเกิดวิวาทกับข้าในกรม และผู้ใดๆทั้งวังนั้นขึ้นด้วยก็จะหาพยานยากผู้ตัดสินก็จะตัดสินยากเพราะได้ประกาศไว้แต่ก่อนแล้วว่าอย่าให้ผู้ใดเข้าไปวิวาทกับเจ้าของบ้าน ถ้าใครเข้าไปวิวาทจะเอาเป็นแพ้เจ้าของบ้านดังนี้ ก็วังเจ้าต่างกรมสองวังนี้พระองค์เจ้าเจ้าวังมีปกติมักทรงเมาอยู่ไว้ใจยาก มักจะก่อความขึ้นง่ายๆ นั้นให้ข้าราชการตำแหน่งอื่น นอกจากกรมที่บังคับไว้นั้นเว้นเสียอย่าเข้าไปเลยถึงมีเหตุที่ควรจะเฝ้าก็ให้คอยเฝ้าในพระราชวังนี้เถิด และกรมที่ออกชื่อมาก่อนว่าเป็นกรมขึ้นอยู่ในบังคับพระองค์เจ้าสองกรมนั้น เมื่อมีเหตุในราชการควรไปเฝ้าหรือมีรับสั่งให้หาไปด้วยราชการก็ต้องไปเฝ้า ถึงกระนั้นก็ให้ระวังเมื่อเวลาเจ้าทรงเมาอยู่อย่าเข้าไปเฝ้าเลยอย่าทุ่มมอเถียงให้ขัดเคืองขึ้นได้ ถ้ามีการด่วนหรือการที่ควรข้าราชการจะไปที่วังทั้งสองนั้น คือมีพระบรมราชโองการรับสั่งให้ไปเชิญเสด็จก็ดี ทูลถามการงานใดๆก็ดีเชิญพระอาการก็ดีเมื่อไปถึงพบเสด็จหรือมิพบเสด็จหรือไปพบเมาอยู่อย่างไรเมื่อไม่ได้ราชการตามพระประสงค์ให้กลับมากราบทูลพระกรุณาในทันทีอย่ารอไว้ช้า เมื่อเสด็จขึ้นแล้วก็ให้จดหมายส่งเข้ามาข้างในตามเหตุนั้น ในการที่มีพระบรมราชโองการรับสั่งใช้ไปถึงมีวิวาทบาดคล้องขึ้น จะเอาตามประกาศไว้ก่อนไม่ได้ชื่อว่าข้าในกรมข่มเหงผู้ถือรับสั่ง หนึ่งใครๆก็ดีเมื่อเจ้าบ้านเจ้าวังไปเชิญไปหาตัวคนบ้านอื่น มาในวังในบ้านของตัวแล้วผู้ที่ต้องเชิญให้หามาเองก็ดีแต่มาพูดจาขัดคอกับเจ้าของวังเจ้าของบ้าน ชกตีกับเจ้าของวังเจ้าของบ้านขึ้น จะตัดสินเอาเป็นบุกรุกไม่ได้เพราะเจ้าของวังเจ้าของบ้านไปหามาเองยอมให้เข้าไปเอง ต่อผู้ที่มานั้นคุมสมัครพรรคพวกก็ดีแต่ตัวก็ดี บุกรุกเข้าไปเองไม่มีความยอมแต่เจ้าของวังเจ้าของบ้านก่อน จึงควรว่าบุกรุกได้ ประกาศฉบับนี้ของรัชกาลที่สี่ทำให้เห็นว่าหากเจ้านายทั้งสองพระองค์ทรงเมาหนักก็อาจจะทรงเตะถีบชกถองทำการเกินเกินก็เป็นได้ พระองค์จึงทรงออกประกาศเพื่อป้องกันเหตุไม่บังควรที่อาจเกิดกับกรมหมื่นถาวรวรยศและกรมหมื่นอลงกตกิจปรีชา ในภาวะที่ทั้งสองพระองค์ควบคุมพระสติได้ยาก ทั้งยังเป็นการป้องกันเหตุวิวาทที่อาจเกิดขึ้นกับคู่กรณีด้วยอีกทางหนึ่ง